สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะพามาชม ข้าวหอมขาววิสุทธิ์ครับผมข้าวเหนียวนาปี ต้นเตี้ยปานกลางครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็ พามาอัปเดตข้าวหอมขาววิสุทธิ์ครับ ข้าวเหนียวนาปีต้นเตี้ย ครับกับบ่เตี้ยเกินไปครับผมสูงกว่านั้นหาเก้าอยู่ ครับ เป็นข้าวรุ่นกลางๆครับผม ถือว่าพอดีพอดีครับการ ที่ใส่เกียวมือกะได้ครับผมบ่ได้ก้มมากเกินไป กะบำรุงดีๆใส่ ปุ๋ยดีๆกะ เฮ็ดให้สูงได้ครับโดยเฉพาะที่ลุ่มน้ำแล้วก็มีที่ร่มร่มไม้ นั่นสูงครับแต่ว่าก็บ่เฮ็ดให้ล่มครับถึงถึงแม้ว่าสิสูงก็ได้ เพราะว่าลำต้นของเขาแข็งครับ รวงของเขานี่ก็เป็นรวงที่ใหญ่ครับ ครับผม รวงใหญ่มากนะครับนี่ให้ผลผลิตสูง วันนี้ได้ออกมาทงก็เลยอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่ามันกำลังออกแล้วครับ เขากำลัง โผล่แล้วกำลังตากเกสร กำลังตากเกสรครับ ห่วงใหญ่มากครับผม ดู มีแต่ห่วงใหญ่ๆนะครับออกมา ครับสมสมสมคำล่ำลืออยู่ครับแต่ละห่วงนี่ อืม อันนี้เป็นขางคันแท้มันได้อุดมสมบูรณ์กว่า หมู่มันก็เลยออกก่อนครับผม เป็นห่วงใหญ่แต่ทั้งในก็ออกปลาปลายไปครับ ก็เริ่มออกหลายแล้วล่ะ ประมาณสิ้นเดือนพฤศจิกาก็ได้ เก็บเกี่ยวครับ เพราะว่า เขาพันธุ์นี้มันสิบ้านเฮาเอิ้นว่าเขางั้นแน่ครับผม เกี่ยวรุ่นกขหกครับ โดยประมาณนะครับแต่ว่าดินฟ้าอากาศของแต่ละจังหวัดก็บ่คือกัน เขตจังหวัดอุดรนี่ก็ประมาณ ปลายเดือนพฤศจิกาครับผมถึงต้นเดือนธันวาครับ อย่างช้าสุดนะครับ เป็นเขาที่ให้ผลผลิตสูงตอบโจทย์สำหรับเขา หน้าที่ว่า มันล่มดีๆนั่นก็เอาเขาพันธุ์นี้ไปใส่ครับผมบ่มีการว่าล่มอีกละ ลำต้นแข็งแรง ครับผมรากเยอะแล้วก็ รวงใหญ่ละแง่ถี่ครับผม เรื่องเรื่อง หุงกินหนึ่งกินกัน อร่อยครับทำเป็นข้าวกล้องก็อร่อยครับนี่ สีเอา ข้าวนี่ไปสีเป็นข้าวกล้องกินก็ดีครับ ก็หุงกินแบบข้าวกล้องเลย ก็อร่อยมากครับผมนี่ ถ้า ทำเป็นข้าวเหนียวนึ่งก็อ่อนนุ่มหอมครับขาว สมกับชื่อเขานี่แหละหอมขาววิสุทธิ์ครับผม ผลผลิตก็อยู่ที่การดูแลครับถ้าดูแลดีก็ได้ถึงหนึ่งตันครับผมหรือตันกว่าๆก็ได้ครับถ้า ใครเอาใจใส่ดีๆดูแลดีๆถูก ต้องครับผม ครับถ้าสนใจอยากได้ไปขยายพันธุ์ไปทำพันธุ์ก็ ติดต่อมาได้นะครับตามเบอร์โทรศัพท์ข้างล่างนี้ ราคากันเองครับผม